แต่มนุษย์เราเนี่ยย่อมจะต้องมีความหวัง และเราก็ได้เห็นภาพการรอดชีวิต อย่างมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์มากมายเด็กเล็กๆทารก 2 เดือน
เราโชคดีนะคะทุกคน ที่ไม่ได้
7 เดือน
อยู่ ในเส้น
กู้ภัยที่เดินทางจากประเทศไทยท่านผู้ชมครับ
แบบนั้นนะคะ แบบที่ตุรกีซีเรียเขาเจอนะคะ
ไปพร้อมกับเจ้าเคนายไทย2ตัวก็คือเซียร่ากับซาร่า
ไม่ได้เกิด
ปฏิบัติภารกิจเมื่อวาน
อุบัติเหตุแผ่นดินไหว
พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ
เกิดอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ประเทศไทยเรา
โดยเฟซบุ๊กของปภ.
ถือว่าโชคดีที่สุดเลยนะคะ
อัปเดตความคืบหน้า
ประเทศไทย
ไปพบในเมืองเก่าในเมืองฮาไต อันตาเกีย ปฏิบัติการต่อเนื่อง 8 ชั่วโมงไม่พบผู้รอดชีวิต
ส่งกำลังใจให้เขากันนะคะทุกคน
แต่พบร่างผู้เสียชีวิต1ราย โดยเคนายของไทยเจ้า2ตัวมาได้กลิ่นแล้วก็เดินวน แล้วก็พบผู้เสียชีวิต
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดสุนัข
และทีมต่างๆก็มาช่วยกันขุดกระทั่งพบร่างของผู้เสียชีวิต
สุนัขไทย
เจ้าสุนัข2ตัวเคนายก็คือเจ้าเซียร่าอายุ7ปีและซาร่าอายุ6ปีซาร่า
ดูนะคะทุกคน
มันไปดมกลิ่นแล้วมันเดินวน แล้วขุดลงไปก็พบร่างผู้เสียชีวิต ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ มีรายงานจากหน่วยบรรเทาภัยพิบัติของกองทัพออสเตรีย ประกาศยุติการค้นหาชั่วคราวเพราะเกิดเหตุปะทะระหว่างกลุ่มไม่ทราบชื่อในจังหวัดฮาไต
โอ้ยเนาะ
ทำให้เจ้าหน้าที่หลายสิบคนต้องวิ่งหลบภัยในฐานทัพ ร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆต่อมา
เพราะสามกรรมสัตว์จริงๆ
กระทรวงกลาโหมตุรกีส่งทหารเข้าพื้นที่เพื่อดูแลความเรียบร้อย ก่อนที่กู้ภัยออสเตรียจะกลับมาปฏิบัติการกู้ภัยต่อ เช่นเดียวกับกู้ภัยเยอรมนี
ก็มีการประกาศยุติปฏิบัติการเป็นการชั่วคราวเหมือนกันนะคะเพราะให้เหตุผลว่ามีการปะทะระหว่างกลุ่มที่ไม่ทราบชื่อแล้วก็มีการยิงกันด้วย อย่างไรก็ตามทีมกู้ภัยของเยอรมนีประกาศว่าจะกลับมาดำเนินงานต่อทันทีถ้าเห็นว่าสถานการณ์มีความปลอดภัยค่ะ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะทุกคนดูดิ
ที่ตุรกีเริ่มมีปัญหาเรื่องปล้นสะดมร้านค้าต่างๆนะครับ
ค่ะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ประสบภัยพิบัตินะคะทำให้ทางการต้องส่งทหารเข้ามาประจำการแล้วมีการลาดตระเวนตามท้องถนนตามคำสั่งของประธานาธิบดีผู้นำของตุรกีค่ะที่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใน 10 จังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว
ท่านผู้ชม ตอนนี้นอกจากการค้นหาผู้รอดชีวิต โลกยังจับตาดูเขื่อนขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าอาตาเตอร์
เราคนไทยโชคดีสุดๆค่ะทุกคน
ได้รับความเสียหายและเกิดรอยแตกร้าวจากแผ่นดินไหวใหญ่ เขื่อนเนี่ยตั้งอยู่ต้นลำธารของแม่น้ำยูเฟรติส
ดูดิ
ห่างจากเมืองอูฟาไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ80กิโล ห่างจากกรุงอังการา600กิโล ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาเตือนว่า
คือถ้าเขื่อนแห่งนี้แตกจะสร้างความเสียหายอย่างหนักและอาจส่งผลกระทบเคลื่อน
ก็เอาใจช่วยเขานะคะทุกคน ให้ ทุกที่
ถึงการเคลื่อนที่ของโลกเลยทีเดียว
ทั่วโลกเราอย่าได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าเขื่อนแห่งนี้ค่ะมีขนาดใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของโล นะคะ สูง 169 เมตร ยาว 1,819 เมตร มีความจุมากกว่า 651,000 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะเบื้องต้นมีรายงานด้วยนะคะว่ามีการอพยพประชาชนกว่าแสนคนออกจากพื้นที่นี้แล้วเพื่อความปลอดภัย
นี่ถ้าเกิดเคลื่อนอะไรกันขึ้นมาเนี่ยแตกขึ้นมาเนี่ยกระทบมากระทั่งการเคลื่อนที่ของโลกเลยทีเดียวเพราะมันใหญ่มากๆท่านผู้ชมครับสถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยเปิดรับบริจาคสิ่งของจำเป็น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในตุรกี รายละเอียดเราขึ้นให้ดูหน้าจอ
ใครอยากช่วยก็ตามนี้เลยนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นเสื้อโค้ทแจ็คเก็ตกันหนาวเสื้อกันฝนรองเท้าบูทกันหนาวเสื้อกันหนาวกางเกงถุงมือผ้าพันคอหมวกไหมพรมชุดชั้นในเต็นท์ เบาะรองนอนถุงนอนผ้าห่มเครื่องทำความร้อนแบบไม่ใช้แก๊สไฟฉายแบบไม่มีลิเธียม และอาหาร
สิ่งของจำเป็น
ผ้าอ้อม โดยเฉพาะอาหารพร้อมทานสำหรับเด็กอย่างนี้เป็นต้น
ส่งไปช่วยผู้ประสบภัยค่ะทุกคน ใครอยากช่วยก็ตามที่
บริจาคกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่ขึ้นให้ดูหน้าจอณขณะนี้
ขึ้นไว้หน้าจอเนี่ยค่ะ
จุดรับบริจาคเนี่ยนะ
ค่ะอยู่ที่
ชั้น B1 ตึกจอดรถช่อง 19 ของตึก Empire Tower ที่สาทร
ค่ะ
นี่เบอร์โทรจ้ะ
10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ทุกวันไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ สิ่งของที่นำมาบริจาคขอให้เป็นสิ่งของใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งของที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นค่ะ
นั่นแหละฮะ ขณะที่ร่างของผู้ชีวิตคนไทยจากเหตุแผ่นดินไหว ไปที่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับว่า รัฐบาลไทยโดยกระทรวงต่างประเทศกำลังประสานงานเพื่อจะส่งร่างสตรีผู้เสียชีวิตหนึ่งท่าน ซึ่งครอบครัวออกมาร้องขอ ให้ช่วยนำร่างกลับมาที่ประเทศไทย ก็เตรียมการที่จะประสานงานให้กลับมาประเทศไทย
ก็มีหญิงไทยเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะทุกคน
โดยใช้เครื่องบินทหาร
เป็น
ซึ่ง
น้องชัยภูมิเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ
เครื่องบินเนี่ยจะขนของบรรเทาทุกข์จากไทยไปมอบให้ตุรกี
ไป
แล้วก็จะนำร่างที่เมืองอาเดนา
ทำงานอยู่ที่ตุรกีเนาะ
รับมาส่งกลับมาให้ครอบครัวในประเทศไทย ขณะที่กาชาดก็จะดูแลเกี่ยวกับการส่ง ไปที่ภูมิลำเนาต่อ แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาดูเรื่องบัวขาว